รู้แล้วรีบทำ3สิ่งนี้ในบ้าน เงินจะไหลมาเทมา กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอในหัวข้อ พลิกชีวิตเงินไหลมาเทมา ให้ทำ3สิ่งนี้ ที่บ้านทำง่ายๆได้ผลเกินคาด 1. บูชาเงิน 2. ใส่บาตรระวิทโย 3. ให้ทำความสะอาดบ้านเรียกทรัพย์ และแต่ละข้อมีวิธีการอย่างไร มาติดตามรับฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หากพูดถึงเรื่องเงินในยุคเศรษฐกิจเช่นนี้ หลายคนคงต้องกุมกระหมับหนักกันเลยอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหน ก็เรียกได้ว่ามืดแปดด้าน ชักหน้าไม่ถึงหลัง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ดี มีรายรับเท่าเดิม แต่มีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น ราคาข้าวของเครื่องใช้ที่มีราคาพุ่งสูงขึ้น ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคของสดน้ำมัน แต่เงินเดือนก็ยังคงเท่าเดิม แถมยังต้องหมุนเวียนค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้เพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิตในแต่ละเดือนอีกด้วยนะคะ ดังนั้นการมีเงินที่สามารถใช้จ่ายได้อย่างคล่องตัว และการมีเงินทองที่มากมาย จึงถือได้ว่าเป็นเป้าหมายของชีวิตของใครหลายๆคนค่ะ ซึ่งเงินทองที่ได้มาในปัจจุบันของแต่ละบุคคลนั้นมาจากหลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเสี่ยงดวงหรือลาภลอยต่างๆ และในวันนี้เราขอนำเสนอ 3 วิธีที่จะทำได้ที่บ้าน สามารถเป็นที่พึ่งทางจิตทางใจ ตัวช่วยดีๆตามความเชื่อ เพื่อช่วยเสริมแนวเรื่องของการเงิน ให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น มาติดตามรับฟังและนำไปปฏิบัติ 3 สิ่งนี้พลิกชีวิตเงินไหลมา ทำได้ที่บ้านได้ผลเกินคาดค่ะ 1. บูชาเงิน ท่านผู้ฟังคะ การทำพิธีต่างๆ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่มีการทำมาอย่างยาวนาน เช่น การไหว้เจ้าที่ การจุดธูปขอขมากลางแจ้ง วิธีการย้ายเข้าบ้านใหม่ หรือแม้กระทั่งการพับเงินเฮง ใส่ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกทรัพย์ เคล็ดลับการบูชาเงินนี้จะทำให้มีกินมีใช้ ไม่อดอยาก การเงินไหลลื่นไม่ติดขัด ไม่มีคำว่าไม่มี เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือ 1. นำข้าวสารใส่แก้ว 2. ใส่แบงก์อะไรก็ได้ ที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 8 3. นำเหรียญ10 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ2 บาท เหรียญ1 บาท และเหรียญสตางค์ใส่ลงไป หลังจากนั้นให้ท่องคาถาเรียกทรัพย์ และนำเงินนี้ไปวางไว้หน้าหิ้งพระค่ะ คาถาเรียกทรัพย์ตั้งนะโม3จบ แล้วว่า นะโมพุทธายะสิทธัง นะชาลีติประสิทธิลาภา ปะสันตะ จิตตาสัทธาปิยะมังมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสาสมาคตา กาลโภชนะ กาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพลาโภ นิรันตรัง ตะมะหัง สังฆังศีละสา นะมามิ เมื่อสวดเสร็จแล้วก็ให้อธิษฐานขอเงิน ให้ไหลมาเทมาทุกทิศทุกทาง ขอให้มีกินมีใช้ไม่ติดขัด และขอให้หมดหนี้หมดสินที่มีอยู่ด้วย จากนั้นให้นำแก้วที่ใส่ข้าวสาร ไปวางไว้บนหิ้งพระ ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ 2. ใส่บาตรวิทโย การใส่บาตรนี้สามารถทำได้ทุกวันค่ะ โดยให้หาบาตรเล็กๆ หรือถ้วยเล็กๆ วางไว้บนหิ้งพระ วิธีการใส่บาตรวิรัทโย เพื่อความคล่องตัว 1. นำเงินใส่ไว้เมื่อพร้อมกับตั้งนะโม3จบ ต่อด้วยการสวดใต้สรณคม พร้อมทั้งนึกถึงความหมายของบทสวดทั้งสอง 2. ให้สวดคาถาเงินล้าน จำนวน3จบ 5จบ 7จบ 9จบ หรือ 108 จบ แล้วแต่ความเหมาะสม ในขณะที่สวดให้นึกถึง สมเด็จ องค์พระปฐม สมเด็จองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้า หลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยจิตต้องไม่อยากมี ไม่อยากได้ ไม่อยากเป็น หรือหวังพ้น จากการสวดมนต์นี้ 3. ให้นำเงินหยอดลงไปในบาตร เมื่อเงินนั้นตกลงไปในบาตรแล้วทันที ให้นึกว่า ขอบุญกุศลนี้จึงถึงแก่ข้าพเจ้า ขอบุญกุศลนี้ถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอข้าพเจ้าที่เคย ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ทั้งมีเจตนาที่ดีไม่มีเจตนาก็ดี จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า และขอบุญกุศลนี้จึงถึงแก่เทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทวดาที่รักษาประตูเงินประตูทองของข้าพเจ้า พร้อมทั้งท่านท้าวยมราช ขอจงอนุโมทนาผล ส่วนบุญส่วนกุศลนี้และจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขอให้ท่านทั้งหลายพึงได้รับประโยชน์และความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าที่พึงได้รับ การสวดขอขมาเงินล้านให้ได้ผลนั้นมีอยู่ 8 ข้อ 1. ผู้สวดต้องเคารพพระพุทธเจ้า และสวดบูชาพระรัตนตรัย สวดไตรสรณคม และขอขมาพระรัตนตรัย 2. คนสวดต้องมีศีล จึงควรอาราธนาศีลทุกวัน ยิ่งก่อนนอนสำคัญ เพราะศีลจะอยู่กับท่านตลอดเวลา ที่ท่านนอนหลับไม่ขาดแน่ 3. คนสวดต้องทำบุญตักบาตรทุกวัน หากไม่มีโอกาสก็ให้จบเงินเสยบาทเล็กๆใส่กระป๋อง และรวมไปทำบุญรอบเดียว อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้ง 4. เมื่อสวดคาถานี้แล้ว ให้นั่งเฝ้าเงินบวชคาถาเงินล้าน จนสบายใจทุกวัน คือตั้งเวลาไว้ประมาณ1 ชั่วโมง ทำจนจิตเป็นสมาธิ พอสบายใจแล้วก็ไปทำงานต่อในตอนเช้า หรือพักผ่อนในตอนค่ำ 5. ก่อนสวดอยากรวยได้ แต่ขณะสวดพระคาถาเงินล้าน ให้ลืมไปเสีย ให้ทำจิตใจให้ตั้งมั่น มีสมาธิที่ดี ยิ่งเห็นถึงพุทธบารมีอันประมาณหาไม่ได้จริงๆ 6. สวดก่อนนอนและตื่นนอน 9 จบ วางจิตไว้ขึ้นกลางกายช่วงหว่างอก วางจิตนิ่งในจุดนั้นภาวนาไป คิดว่าพระคาถานี้วิ่งลงไปที่จุดนั้น เหมือนมีพระพุทธองค์มาประทับรับรู้ถึงการสวดของเรา 7. ท่านที่ทำงานประจำหรือค้าขาย ก่อนเอาเงินออกและเก็บเงินในตอนเย็น หรือเอาเงินออกไปใช้ในตอนเช้า ให้สวดคาถานี้ 9 จบ เมื่อจับเงินแล้ว ยังไม่นำเงินออกว่าคาถานี้ 9 จบ และนำเงินออก 8. ระหว่างวันขับรถกลับ ก่อนสวดจนหลับไป แรกๆให้สวด 9 จบ ค่อยๆเพิ่ม ยิ่งเห็นผล ยิ่งมีกำลังใจเพิ่ม เมื่อสวดเสร็จแล้วก็ให้ถวายอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล และแผ่เมตตาต่อไปค่ะ ชินแสฮวงจุ้ยระดับโลกบอกว่าต้องเช็คตรงไหนถึงจะรวย กวาดบ้านตรงไหนแล้วเห็น ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามรับฟังค่ะ มาเริ่มกันที่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านคือศูนย์กลางของพลังงานต่างๆ ฮวงจุ้ยหน้าบ้านดี ต้องไม่รกรุงรังสกปรก หากต้องการเรียกทรัพย์เข้าบ้านให้เจ้าของบ้านนำมาค้าทำมาค้าขึ้น ควรเปิดหน้าบ้านให้โปร่งโล่ง ไม่มีสิ่งกีดขวาง อย่างกองขยะไว้หน้าบ้านนะคะ หรือสุมรองเท้ากองใหญ่ๆ ควรทำความสะอาดบ้านให้โปร่ง ให้มีแสงสว่างมากเพียงพอ ตกแต่งด้วยต้นไม้ดอกไม้ ให้เกิดความสวยงามไม่ขวางทางประตูค่ะ 2. ห้องครัว ห้องครัวเป็นแหล่งรวมพลังงานความอุดมสมบูรณ์ หลักของฮวงจุ้ยเชื่อกันว่าจะส่งผลถึงสุขภาพและโชคลาภของผู้ที่อยู่อาศัยโดยตรง ในทางวิทยาศาสตร์ห้องครัวที่สะอาดจะส่งผลถึงสุขลักษณะอนามัยของคนในบ้านค่ะ เพราะฉะนั้นห้องครัวควรจัดเป็นระเบียบเรียบง่าย ทำความสะอาดได้สะดวกทุกซอกทุกมุม อุปกรณ์เครื่องใช้จานชาม ควรจัดวางอย่างเป็นระเบียบ หมั่นทำความสะอาดอยู่เสมอค่ะ เพื่อให้พลังงานไหลเวียนได้สะดวก แสงสว่างส่องถึงอากาศถ่ายเทได้ดี ไม่ควรให้ห้องครัวมีความชื้น จนเกิดการละอองการขึ้นเชื้อแบคทีเรียค่ะ 3. ห้องน้ำ ตามหลักฮวงจุ้ยของห้องน้ำเปรียบเสมือนจุดอับที่มีพลังลบ ดังนั้นจึงต้องให้ความสำคัญกับตำแหน่งที่ตั้งค่ะ โดยไม่ควรอยู่กลางบ้านใกล้กับห้องครัวหรือหน้าบ้าน แล้วเสริมพลังบวกให้กับห้องน้ำด้วยการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ จัดวางของใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพิ่มช่องระบายอากาศให้แสงสว่างส่องถึง เพื่อให้ห้องน้ำสะอาดอาจเลือกใช้กระเบื้องสีโทนสว่าง เช่น สีขาว เพื่อให้เห็นสิ่งสกปรกได้ชัดเจน เพิ่มกลิ่นหอมให้กับห้องน้ำก็ช่วยเสริมพลังได้ดีค่ะ ห้องทำงาน ฮวงจุ้ยห้องทำงานหากปรับให้ดี จะช่วยให้ปราศจากอุปสรรคในการทำงาน ให้ราบรื่นและประสบความสำเร็จ โดยห้องทำงานต้องสะอาด มีแสงสว่างที่เพียงพอ 2. โต๊ะทำงานต้องจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีเอกสารกองสุมจนรกห้อง ควรมีต้นไม้ตามมุมห้อง เพื่อช่วยลดความตึงเครียด เพิ่มพลังไหลเวียน ขจัดปัญหาการงาน ที่หนักอึ้ง และสุดท้ายคือห้องนอนค่ะ ฮวงจุ้ยห้องนอนที่ดีจะต้องไม่ขัดขวางการไหลเวียนของพลังงาน จึงไม่ควรเก็บของไว้ใต้เตียง จนเป็นที่สะสมฝุ่น ทำความสะอาดยากลำบาก หากจำเป็นด้วยพื้นที่น้อย ควรเลือกเตียงที่มีลิ้นชัก ที่นอนควรสูงจากพื้น เพื่อให้พลังงานได้ไหลเวียนรอบที่นอนได้ค่ะ ส่งผลให้อุณหภูมิห้องไม่สูง สุขภาพการนอนดี รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่เจ้าของห้อง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกท่าน ในวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน ร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ